Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
เอาละครับทุกคนครับวันนี้ผมนะครับ BEST BCHER ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมผีนะครับเป็นเกม Five Nights at Freddy นะครับเป็นเกมเก่าแล้วเก่ามากเลยนะครับทุกคนครับผม คิดถึงเกมนี้เพราะผมเคยเล่นไปเมื่อนานมาแล้วนะครับผมแต่ก่อนคือโคตรกลัวนะครับเกมนี้คือกลัวมากครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าระบบเกมมันเป็นประมาณไหนแต่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นแบบประมาณดูกล้องวงจรปิดไม่ให้ไก่สัตว์คาราพ่อไงเหี้ยประมาณว่าให้แบบให้เราระวังครับพวกผีหมีอะไรประมาณนี้ที่มันจะมาโจมตีเราเนาะไม่รู้อะจริงเปล่าไปเลย New Game เที่ยงวันที่1อะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถที่จะหันได้เนาะแล้วก็เปิดไฟได้ เปิดไฟ ปิดประตูได้ นี่เป็นภาคแรกเลยเนาะเพราะงั้น ก็ภาพก็จะประมาณนี้ปิดประตูไว้เลยแล้วกันนะ เปิดไฟ โทรมาว่ะ สามารถดูกล้องวงจรปิดทุกห้องได้นะครับ
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
เราพยายามมองหา กัน โคตรมืดเลย
I actually worked in that office before you on getting you through your first week, okay? Let's see.
เอา ก็กูเผลอกดออกจากเกมเว้ยแม่งโคตรเชี่ยเลยเผลอกดออกจากเกมเฉยเลยโอ้มาเริ่มใหม่ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะเปิดไฟได้เนาะแล้วก็ เปิดไฟพลังงาน ถ้าเราปิดประตูพลังงานลดใช่ไหม โอเคโอเคเข้าใจละ
Hello?
เพราะงั้นเราต้องปิดประตู
Hello, hello?
ฟันคอ เอ้ โหล แบบนี้มันก็หลอนดีนะเว้ย เอ๊ะ sorry เอา เดี๋ยว มองยาก คืนแรกไม่น่าจะมีอะไรหรอก มั้งนะ พลังงานหมดไหมเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรนะ โอ้ เสียงใคร กลัวจัดเฮ้ยใจเย็นไอ้น้องชาย ตัวกลาง เฮ้ย อะไรเนี่ย แม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในคืนแรกเนาะ เฮ้ย คืนแรกมีอะไรหรอกมั้ง พลังงานจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย วันนี้ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหม กูเห็นนะ เฮ้ย ชิบหายเอ้ย กูตกใจเมื่อกี้ โอเค เอา โอ้พลังงานลดรัว ตรงนี้ กูอยู่ตรงนี้ ทางซ้าย เฮ้ย โอ้แม่งอะ เอ้ย ห้องนี้เลี้ยวเลย ไอ้เหี้ย โอ้ถ้าอยู่ทางนี้ไอ้เหี้ยเรียบร้อยอะ เพราะงั้นเราอย่าเพิ่งกลัวก็ได้เพราะมันยังมาไม่ใกล้เราเท่าไหร่ เพราะงั้นเปิดประตูไปได้ ต้องดูตลอดนะ เพราะงั้นเชี่ยพลังงานจะหมด คืนที่หนึ่ง ทำไม่ได้สิวะ เฮ้ย คือมันใกล้เข้ามาแล้ว มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว อุ้ย ไอ้เชี่ย ทำไมกูไม่เห็นมันวะ โคตรเชี่ยเลย Game over เอาละครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาตี 2นะครับผมคือตี 1นะครับผมเล่นอีกรอบนะ <laughs> กูยังจะเล่นอีกนะ ต่อไปก็น่าจะมี ผมมาเล่นเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน2นะก็นะ เวอร์ชันแรกภาคแรกก็ยังเอาไม่รอดเลยชิบหาย เอาละ ไหนมันโผล่มาอย่างวะ ไอ้เหี้ยกองเหี้ยนี่มันยังดูไม่ได้เลยอะ ก็เชี่ย ถ้าได้ยินเสียงไก่ก็ขออภัยด้วยครับพอดีข้างบ้านผมแม่งเลี้ยงไก่แล้วแม่งไก่แม่งขันตลอดเวลาเหี้ย ก็เชี่ยเลย เฮ้ย อ่ะ เริ่มจากตอนนี้ โอเคตอนนี้ตัวนี้หายไปแล้วอยู่ไหนหาตัวมัน เร็วเร็ว หาตัวมันเร็ว ตรงนั้นเหรอ ปิดประตูแล้วตัวเองนะ เพราะผมเห็นมันตรงนี้นะ ตรงนี้แหละ ตัวที่สองหายไปตรงไหน ตรงไหน ตัวที่สองหายไปตรงไหน ตัวที่สองอยู่ไหนเฮ้ย ตี 3แม่งหายไปแล้วจากตรงนี้ มันเปิดประตูได้ โอเค หายหมดเลย หาตัวที่สองนึง หาไม่เจอเลย ตัวที่สองไม่เจอ เฮ้ยพลังงานจะหมดแล้ว เฮ้ย ประตูแม่งไอ้เหี้ย เฮ้ยคืนที่ห้า ชิป หาย สรุปรอดไหมเนี่ย รอดไหม ไม่รอดหรอ โอ้ คืนที่หนึ่ง รอดไปแล้ว กูต้องเล่นอีก5 คืนใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย หรือยังไงมันมีแค่คืนเดียว อ๋อน่าจะมีประมาณ5 คืนเนาะตามชื่อเกม Five Nights เนาะ ก็นะ โอเคคืนที่หนึ่งมันก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ เอ้ยคือมึงไม่กลัวเลยไงคือแบบมึงคืนหนึ่งคืนแรกมึงโดนตุ๊กตาหลอกไปแล้วอ่ะ โคตรเชี่ยเลย คืนที่หนึ่ง ช่วงแรกๆในมีเราจะเริ่มประมาณตี 3เพราะงั้นช่วงนี้ก็สบายสบาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนไม่น่าเชื่อมันเริ่มจากคืนนี้เลยงั้นเลย ไม่จริงนะ นี่งั้นหรือ ก็ไม่ ไหนวะ แต่มันหายไปแล้วนะ หายไปแล้วนะเนี่ย ตรงนี้งั้นหรือ ขนาดนั้นหรอมั้ง เปรตตัวที่สองยังอยู่เฮ้ยอยู่ตรงนี้ ระวังดีๆแล้ว มันอยู่ห้องไอ้นี่นะเฮ้ย เฮ้ยเอ้าเอ้าโอ้โหตรงนี้เลยเหรอ ปิด มันอยู่ตรงนี้เลยทุกคน หน้าห้องเลย ตัวที่สองไปยัง ตอนนี้มันแค่ตัวแรก ไอ้เชี่ยนี่มันเอาเรื่องยังวะเฮ้ย คืนแรกมันก็เอากูเลยเหรอ ไอ้ตัวนี้มันก็ไปจากตรงนี้แล้วนะเพราะงั้น เพื่อจะ save พลังงานหา ก่อน ตรงนี้ก็ไม่มี เอาเชี่ย มาตอนไหน โคตรเชี่ยเลยสัตว์เอามันได้ยินเสียงตีนอยู่นะแต่มันไม่รู้ว่ามันจริงไหมเนาะ ก็เชี่ยเลย เอาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ไปหาโหลดกันได้นะครับเป็นแบบเสียเงินนะครับใน Play Store นะครับ92 บาทนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับถามว่าคุ้มไหมก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะแต่สำหรับใครที่ไม่อยากจะเสียเงินนะครับก็สามารถไปโหลดฟรีได้นะครับในGoogle นะพิมพ์ว่า Five Nights at Freddy APK นะครับผมครับเพราะงั้นแต่ผมสนับสนุนของแท้ดีกว่านะครับเพราะงั้น ไปโหลดเล่นกันนะครับแต่รอคอยดูครับภาค2จะเป็นยังไงนะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะภาค2นะเคยเล่นแต่ภาค1นะ <laughs> โอเคครับก็ขอลาไปก่อนนะบาย
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。